สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Healing Tarot by Chuleekorn นะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ 888 นี้นะคะ วันที่ 8 เดือน 8 ปี 2024 2024 บวกกันแล้วได้ 8 888 เป็นตัวเลขสำคัญ ในเดือนนี้มีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณนะคะแล้วมาดูว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนั้นคืออะไร แต่ก่อนอื่น ใครที่สั่งซ่อมเสียงเคลียร์พลังงานลบกับแม่หมอไว้นะคะ แม่หมอก็เคลียร์ไปแล้วคือส่งไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะของมาวันสองวันแล้วแม่หมอทักไลน์ไปแล้วแล้วก็ส่งไปแล้วส่วนยังมีเหลืออยู่บ้างนะคะ น่าจะประมาณ4-5 ชิ้น ถ้าใครสนใจก็ 888 หรือทักไลน์ไปที่แม่หมอนะคะ ซ่อมเสียง ชุดซ่อมเสียง เคลียร์พลังงานลบนะคะ เดี๋ยวแม่หมอขึ้นรูปมาให้ตรงนี้นะคะ และถ้าใครไม่ แม่หมอจะเสนอจี้นะคะ ก็ข้ามไปได้เลยนะคะ ไปดูที่คำทำนายได้เลยนะ333นะคะ ทุกชุดเลยเป็นหิน Peace Selenite เป็นหินเคลียร์พลังงานลบ แล้วก็หิน Peace Selenite เนี่ยก็จะสร้างสมดุลปรับสมดุลให้กับอารมณ์และความรู้สึกของพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็เซตนี้นะคะ333สวยมากเลยนะ สวยมากเลย เป็นไม่ใช่แปะนะคะ ไม่ได้เป็นแปะนะ เป็นเคลือบจากข้างใน นะคะ แล้วถ้าใครเดี๋ยวก่อน สัญลักษณ์ ถ้าใคร รอชิ้นนี้อยู่มาแล้วนะ มีสองสีนะคะ สีทองสวยมาก สีเงินก็สวยแหละ แต่แม่หมอว่าสีทองสวย มีแค่สองชิ้นนะคะ333เท่ากันหมดเลยนะ333เท่ากันหมดเลย นี่ก็สวยดอกบัว ความรู้การตื่นรู้ สัญลักษณ์ที่แม่หมอมาคือสัญลักษณ์ของการตื่นรู้ทั้งหมด สัญลักษณ์ของการตื่นรู้ทั้งหมดเป็นพลังงานดีๆที่แม่หมออยากจะส่งต่อให้กับพวกคุณนะคะ มาดูกันว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตของคุณคืออะไร แม่หมอจะใช้ไพ่สำรับนี้ รู้สึกยังไงกันบ้างช่วงนี้ บางคนก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่คลิปนั้นนะคะว่า ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว มีเหตุการณ์สารพัดนั่นแหละในร่างกายของคุณ ถ้าเป็นคนที่มีเซนส์หรือมีสัมผัสที่แรงมากๆก็จะก่อนเลยตั้งแต่ก่อนเดือนสิงหาเลยด้วยซ้ำบางคนก็เป็นเดือนเดือนมาแล้วนะคะ หลังจากนี้พอทุกอย่างมันโอเคปุ๊บ สภาพ เขาเรียกว่าอะไรสุขภาพในร่างกายก็พลอยดีขึ้นไปด้วย แต่ถ้าไม่ดีขึ้นแสดงว่าจะต้องไปพบแพทย์นะ ดูแลรักษาให้ถูกจุดนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ Six of Cups แล้วก็ Page of Wands กลับมาดีขึ้นแล้วแน่นอน กลับมาดีขึ้นแล้ว จากที่เคย โอ้โห พลังงานลดพลังงานตกห่อเหี่ยวมาเนิ่นนานใช่ไหม แม่หมอรู้สึกบางคนรู้สึกแบบนั้น เนี่ยแหละมาฟังคลิปแม่หมอวันนี้แหละรู้สึกดีขึ้นวันนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนเช้าแล้วก็เป็นไปได้นะ The Sun น่ะ The Sun คือความสำเร็จความสดชื่นความสดใสกลับมากระปรี้กระเปร่าอีกครั้งร่างกายกลับมาดีอีกครั้งเดท แล้วก็ The Tower มีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเกิดขึ้นกับคุณจริงๆมีความเปลี่ยนแปลงจริงๆในวันนี้หลายๆคนหลายๆท่านมีพลังงานที่ตรงกับคลิปของแม่หมอมากๆและมีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่ชัดเจนที่สุดเท่าที่สัมผัสพลังงานของคุณได้เลยเป็นไพ่ Major Arcana ทั้งหมด3ใบและเป็นไพ่ที่โดดเด่นมากๆไพ่ The Tower เป็นความเปลี่ยนแปลงที่แบบ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์เรียกได้ว่าเป็นปุบปับที่แบบว่าถ้าคุณมีอาการปวดเมื่อยในร่างกายตรงจุดไหนก็ตามอ่ะ มันเหมือนมันหายแบบเป็นปลิดทิ้งอ่ะจากที่เมื่อก่อนหาหมอก็ไม่หายอะไรก็ไม่หายเนี่ยนี่แหละก็อาจจะเป็นความเปลี่ยนแปลงแรกนะคะเป็นความเปลี่ยนแปลงทางด้านกายภาพครั้งสำคัญแล้วก็ภายในจิตใจด้วยหดหู่อุดอู้มืดแปดด้านมาตลอดทั้งที่พยายามที่จะพัฒนาพยายามทำทุกอย่างแล้วนั่งสมาธิก็แล้วอะไรก็แล้วมันก็เหมือนไม่ดีขึ้นแต่ในตอนนี้ทุกอย่างจะถูกเคลียร์ออกเหมือนพลังงานถูกเคลียร์ออกได้แบบชัดเจนมากๆความสุขจะกลับมาอีกครั้งพลังงานดีๆความกระปรี้กระเป๋าจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง แสงแดดจะเกิดขึ้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งถ้าเปรียบเทียบถ้าคนที่แบบโอ้โหเจอฝนมาหลายวันไม่มีแดดเลยไม่มีแดดเลยไม่อะไรเลยอย่างเงี้ยก็หลังจากนี้ต่อไปสมมติว่า ฝนกระจายออกไปแล้วเผยให้เห็นแสงแดดให้มีความสดชื่นนี่แหละคือพลังงานชีวิตของคุณในตอนนี้เด่นชัดมากๆมีความเปลี่ยนแปลงแล้วพร้อมที่จะไปต่อพร้อมที่จะแบบเหยียบตัวตนเก่าเพื่อ อันนี้ก็จะดูแรงไปเนาะเหยียบตัวตนเก่าตัวตนเก่าเป็นตัวตนที่อะไรที่มันไม่โอเคอึดอัดอะไม่เอาละหลังจากนี้ต่อไปฉันจะมีอนาคตแล้วนะฉันพร้อมที่จะไปต่อแล้วอะไรประมาณนี้คือพลังงานของคุณดีมากๆเลยนะวันนี้พลังงานดีมากๆยังไงก็คอมเมนต์บอกแม่หมอได้นะมันดีจริงๆแม่หมอมันรู้สึกสดชื่นจริงๆเพราะนี่คือพลังงานของคุณ แล้วมาดูนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในครั้งนี้888ครั้งนี้ ต้องการสื่อสารอะไรกับคุณสถานการณ์เรียกได้ว่าครั้งยิ่งใหญ่ครั้งสำคัญของคุณเลย เด็กถือไม้เท้าให้คุณได้เริ่มต้นทำงานอะไรบางอย่างให้คุณได้เริ่มต้นมี passion กลับมาอีกครั้งหนึ่ง The Hierophant ความรู้องค์ความรู้ ศาสตร์ต่างๆที่คุณพยายามศึกษาหาความรู้ศาสตร์เกี่ยวกับภายในจิตใจภายในจิตวิญญาณของคุณความรู้ที่เป็นความรู้ที่เป็นแนวบวก เป็นพลังงานบวก ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใดก็ตาม ตามที่คุณได้เรียนรู้ในความเชื่อ ต่างๆของคุณครูบาอาจารย์ของคุณ น่าจะสำลิดผล น่าจะได้เอาออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้นชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น The Hangman รอคอยมานานละ รอคอยสิ่งนี้มานาน แล้วก็5ดาบ 7ดาบ5ดาบกับ7ดาบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเป็นความท้าทายครั้งสำคัญ เป็นความท้าทายครั้งสำคัญของคุณ แม่หมอขอเปิดเพิ่มนะ มีเรื่องน่าสนใจ มีเรื่องน่าสนใจมาก Death Universe แล้วก็6ดาบ เหมือน แม่หมอรู้สึกว่าเหมือนสงครามทางจิตวิญญาณของคุณจบลง คำว่าสงครามคือ5ดาบ5ดาบคือการต่อสู้ การเอาชนะ7ดาบคุณรู้สึกกับตัวเองมาตลอดเวลาแต่คุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณรอคอยให้ทุกอย่างมันกระจ่างชัด จริงๆบางคนไม่รู้ บางเรื่องบางอย่างคุณอาจจะรู้มาแต่คุณก็รู้สึกว่าการที่รู้มามันจะจริงหรือมันจะไม่จริงก็ไม่รู้ สิ่งที่คุณได้ยินสิ่งที่คุณได้เชื่อจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้ในใจของคุณเป็นแบบนั้น และ คุณก็พยายามที่จะอดทนพยายามที่จะต่อสู้กับความรู้สึกในใจความรู้สึกทั้งกายภาพที่แม่หมอเอ่ยไปข้างต้นว่าทั้งกายภาพเลยปวดเมื่อยอะไรต้มร่างกายของคุณน่ะมันมีปฏิกิริยาสักอย่างหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้ว แล้วก็ข้างในด้วย ถ้าเกิดคุณเจอสถานการณ์ที่ผ่านมาแบบนั้นโดยที่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย นอกจากการรักษาความเสถียรของตัวเองรักษาความสมดุล ฮีลตัวเองอยู่ตลอดเวลา หลังจากนี้ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคุณเอาชนะสิ่งนั้นได้ คุณไม่ต้องหาคำตอบ เหมือนเรื่องนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดจากคุณอะ แต่คุณหรือมนุษย์ทุกๆคนเนี่ยที่มาฟังคลิปแม่หมอแล้วรู้สึกตรงเนี่ยคุณได้รับพลังงานบางอย่างเท่านั้นเอง เป็นผลกระทบที่แม่หมอเคยบอกไว้คลิปนึงนะ วันสองวันที่ผ่านมา เป็นผลกระทบจากพลังงานบางอย่างที่เขาเคลียร์อะไรบนโลกมนุษย์ใบนี้ แล้วเราได้รับผลกระทบแบบนี้โดยที่อธิบายไม่ได้ แล้วเราก็ไม่สามารถควบคุมได้หลังจากนี้ทุกอย่างจะถูกเคลียร์มันจบแล้วมันถูกเคลียร์ มันถูกเคลียร์ทุกอย่างเปลี่ยน ทุกอย่างเปลี่ยน ดีขึ้น เปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอุดมสมบูรณ์มากขึ้นสำเร็จ ถ้ามีบางกลุ่มบางคนบางพลังงานต้องการที่จะปกป้องดูแลพลังงานพวกเราทุกๆคนอยู่เขาทำได้สำเร็จ วันนี้อาจจะเฉพาะบุคคลนะอาจจะเฉพาะบุคคลที่ฟังแม่หมอรู้เรื่องในคำพูดว่า มีพลังงาน หลายๆพลังงานหรือจะบางพลังงานหรือจะเป็นทีมของคุณเนี่ยที่เขาพยายามทำให้โลกมนุษย์ใบนี้มีความสมบูรณ์มากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น อะไรก็ตามที่ทำให้มันเสร็จสมบูรณ์มากขึ้น เขาทำได้สำเร็จแล้วผ่านจุดนั้นมาแล้วผ่านจุดเคลียร์ทุกอย่างมาแล้วตั้งแต่อาจจะเป็นต้นปีเลยก็ได้ณจุดนี้จบกระบวนการการเคลียร์ทุกอย่างจะดีขึ้น ทุกอย่างในโลกมนุษย์ใบนี้จะดีขึ้น ถ้าคุณโฟกัส สิ่งดีๆได้คุณจะเห็นว่ามันดีขึ้นจริงๆทำไมแม่หมอต้องพูดแบบนี้เพราะบางคน อยู่ในภวังค์ของความ toxic อยู่ในข่าวลบๆเลยไม่เห็นว่ามันดีขึ้นยังรู้สึกว่าโลกมนุษย์ใบนี้โหมันแย่ลงแย่ลงเพราะมันอยู่ที่การโฟกัส มันอยู่ที่การเราที่เราเปิดใจและเปิดตาข้างในเปิด ความรู้สึกข้างใน ให้เห็นสิ่งนั้นหรือเปล่าคุณจะสังเกตว่าความสงบมันเกิดขึ้น ความสุขความสบายใจมันเกิดขึ้นคุณสัมผัสได้คนที่เข้ามาชมคลิปนี้เจ้าของคลิปคุณอ่ะเป็นคนที่สัมผัสพลังงานแบบนี้ได้คุณสัมผัสได้ว่ามันโล่งมันสบายมันเบามันเหมือนมันจบสิ้นแล้วมันเหมือนมันเคลียร์ทุกอย่างมันเคลียร์ทุกอย่างมันชัดเจน ครั้งสำคัญนะแม่หมอว่าเป็นความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในปีนี้เลยทีเดียว The Hermit คุณจะได้เรียนรู้การใช้ชีวิตได้แบบสบายใจมากขึ้น The Wheel of Fortune สามไม้เท้า แล้วก็อัศวินถือเหรียญ แล้วก็9เหรียญ ไม่รู้ที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงหลังจากนี้หลังจากที่คุณชมคลิปของแม่หมอคลิปนี้คุณจะ เจอความสุขความสงบใจมากขึ้นสถานการณ์ในชีวิตของคุณจะเป็นในทิศทางที่ดีมากขึ้นคุณจะได้เติบโตมากขึ้นคุณจะได้ไปต่อคุณจะมีชีวิตที่เป็นในแบบที่คุณต้องการ คุณได้ปลูกฝังคุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์ชนิดไหนไว้คุณจะได้เก็บ ดอกเก็บผลของเมล็ดพันธุ์นั้นแน่นอน ไม่เกินสิ้นปีนี้แน่นอน มีความสุขมากขึ้นแหละนะแล้วก็เหมือนกับว่าได้ไปต่อได้ action ได้ทำอะไรมากขึ้น ถ้าหลายๆท่านหลายๆคนมีโปรเจกต์อยู่แล้วถูกพับไปอยากจะทำโปรเจกต์นั้นโปรเจกต์นี้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้มันไม่มีโอกาสอะ กำลังกายของคุณกำลังใจของคุณมันถูกปิดบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกอึดอัดโดยที่คุณอธิบายไม่ได้แบบนี้หลังจากนี้ต่อไปอัดเลย <laughs> ทำเลย ไม่ถูกปิดละจะทำได้สบายใจแล้วเพียงแค่เคลียร์ตัวเองนะให้ชัดว่าฉันออกมาแล้วนะอย่าตกอยู่ในภวังค์ของความกังวลเพราะว่ามนุษย์เราอ่ะยังต้องมีความกังวลที่มันติดอยู่บ้างอ่ะบางทีเราออกมาแล้วอ่ะบางทีสถานะนั้นมันเกิดไปแล้วอ่ะแล้วมันจบไปแล้วอ่ะใจเรายังไปอยู่กับมันอยู่เลย ไม่ได้อยู่กับปัจจุบันว่าทุกอย่างดีขึ้นแล้วนะเนี่ยต้องคอยพิจารณาตัวเองให้ดีตรงนี้นะคะเพราะว่าจะมีบางคนแบบยังเลยแม่หมอยังเครียดยังวิตกกังวลอาจจะเป็นแค่ผลพวงความเครียดที่ผ่านมาดังนั้นอยู่กับปัจจุบันมองปัจจุบันว่ามันดีขึ้นจริงๆว่าความรู้สึกของคุณมันดีขึ้นตรงหน้าของคุณจริงๆ ก็จับความรู้สึกตรงนั้นไว้แล้วก็ให้ไปต่อให้ตัวเองได้ไปต่อ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ action เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการเป็นช่วงเวลาที่ดีเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตคุณว่าคุณจะได้ทำอะไรในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณต้องการและในตอนนี้นะไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นได้ละ เพราะว่า แม่บอกว่าคุณเป็นคนที่จริงอ่ะคนจริงอ่ะคนจริงก็คือคนที่แบบอยากทำจริงๆอ่ะมันพร้อมทุกอย่างแต่ทำไมมันอึดอัด มันเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้อ่ะคุณเท่านั้นที่รู้คุณเท่านั้นที่เข้าใจในสิ่งที่แม่หมอบอกมันเป็นเรื่องที่อธิบายไม่ได้จริงๆว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นทำไมมันเป็นแบบนี้ทำไมมันอึดอัดแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย หลังจากนี้มันจะไม่มีเหตุการณ์ที่เกินการควบคุมของคุณหลังจากนี้ต่อไปคุณจะควบคุมสถานการณ์ชีวิตของคุณเอง คุณจะควบคุมสถานการณ์ชีวิตของคุณเองได้แบบสบายๆเลยแบบสบายๆเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีมากๆเป็นการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ เติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นใครที่ต้องการเติบโตทางด้านจิตวิญญาณมากขึ้นคุณได้เติบโตแน่นอน แล้วดีขึ้นเยอะขึ้น แก่งขึ้นเก่งขึ้น ไม่ต้องกลัวว่าจะรอให้ต้องไปเจอตรงนั้นก่อนตรงนี้ก่อนถึงจะได้มาเรียนรู้และเติบโตทางด้านจิตวิญญาณคุณเติบโตทางด้านจิตวิญญาณได้ในปัจจุบันเลย ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไรไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรไม่ว่าการเงินของคุณจะเป็นแบบไหนความรักของคุณจะเป็นแบบไหน คุณสามารถเติบโตทางด้านจิตวิญญาณได้ในปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ได้เลยนะคะ ถ้าอยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีกคะถ้าอยากบอกอะไรเพิ่มเติมอีก สี่เหรียญความมั่นคงโอ้9เหรียญเอ้ยสี่ไม้เท้าขอโทษที9เหรียญ มีคนท้วงแม่หมอเมื่อกี้แน่เลยSeven of Wands 7ไม้เท้าเดี๋ยวก็ Judgment โอเค Queen of Swords โอ้ ดีขึ้น แบบ จะพูดยังไงอะดีขึ้น แม่หมออยากจะใช้คำพูดที่ มันตรงกับความรู้สึกจริงๆอะ คุณเหมือนได้เกิดใหม่อะ คุณเหมือนโปร่งโล่งเบาสบายมากขึ้นน่ะมันไม่มีอะไรที่จะมาปิดกั้นคุณได้แล้วคุณ พลังงานนั้นน่ะไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามบนโลกมนุษย์ใบนี้ถ้าเป็นคนที่มีเซนส์น่ะคุณจะสัมผัสได้แต่คุณอาจจะไม่ได้โดนกระแสอะไรที่มันมากนักแต่คุณรู้สึกว่าใช่มันคือความอึดอัดจริงๆคุณจะสัมผัสได้ว่าความอึดอัดนั้นมันจะคลายหายไปแล้วมันจะเผยตัวตนใหม่ของคุณที่เป็นตัวตนที่มีไฟมีความมั่นคงมันมี พลังงานของแมสคูลีนมันเป็นพลังงานที่ ที่ไม่ได้ว่าจะต้องแบบ แม่หมอจะเรียกว่ายังไงอะที่แผดเผา แต่มันเป็นพลังงานของไฟที่มันมีความมั่นคงจริงๆการ action ที่มันแบบมั่นคงจริงๆอะไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องทำแบบโลเลอะไม่ต้องทำแบบไม่รู้อนาคตทำไปเพื่อทำตอนนี้ทำไปก่อนอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อ่ะ เหมือนคุณมีความมุ่งมั่นและปรารถนาว่าผลลัพธ์มันจะเป็นแบบนั้นแล้วคุณทำมันได้จริงๆคุณได้ผลลัพธ์นั้นจริงๆมันเกิดขึ้นกับปัจจุบันขณะจริงๆไม่หมอไม่รู้ว่าจะอธิบายให้พวกคุณเข้าใจไหมคุณชัดเจนคุณรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆและบางคนนะบอกได้เลยนะ บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองจะทำอะไร แต่คุณรู้สึกว่าใช่มันจะเกิดขึ้น บางคนก็ ตอบไม่ได้อะแต่รู้ว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นเราจะได้ทำอะไรแน่นอนนี่คือ แม่หมอว่ามันคือความพิเศษมันคือความสนุกมันคือสิ่งมหัศจรรย์มันคือ จริงๆแม่หมอไม่รู้จะอธิบายคำไหน มันคือความสุขความเบิกบาน ความเป็นตัวเอง การได้ทำตามเป้าหมายของตัวเอง ได้ประกาศชัด ว่าฉันคือคนคนนี้ ประกาศชัดว่า ฉันเกิดมาทำไม มาเพื่ออะไร มันจะชัดขึ้นไปเรื่อยๆแม่หมอเชื่อว่าในตอนนี้มันชัดที่สุดละ มันอาจจะชัดมากกว่านี้ขอให้คุณเปิดใจ มันอาจจะชัดมากกว่านี้ไม่ถึงแม้ว่าตอนนี้แม่หมอบอกว่ามันชัดที่สุดแล้วว่าฉันเกิดมาทำไมก็ตามแต่มันอาจจะชัดมากกว่านี้เชื่อแม่หมอ คุณอาจจะรู้ ว่ามันชัดเจนมาตั้ง 2-3 ปีมาแล้วก็ได้ แต่วันนี้แหละมันจะชัดเจนมากที่สุดณปัจจุบัน ในอนาคตก็จะชัดมากไปกว่านี้อีกเพียงแค่คุณเปิดใจ นะคะสัมผัส คุณมีสัมผัสพิเศษคุณรู้สึกได้แบบนั้น เป็นเรื่องที่ดีความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี่บอกได้เลยหลังจากนี้ต่อไป work มากๆแม่หมอพยายามที่จะดูว่าไพ่สำรับไหน ที่อยากจะสื่อสารกับคุณโอเค สำหรับนี้นะคะ สำหรับนี้โอ้เป็นไฟลุกโชนเลย ไฟอีกแล้วเห็นไหม พอแม่หมอเห็นถึงไฟเมื่อกี้มันจริงๆเห็นถึงไฟอ่ะแต่มันไม่ใช่เป็นไฟที่แบบ จะมาแผดเผาเป็นแมสคลีนที่แบบว่าโอ้โห เป็นหยางที่เยอะเกินไปไม่ใช่อ่ะแต่มันมีความสมดุลอยู่ในนั้นด้วยเพราะคุณมีสติคุณมีความรู้อ่ะ คำว่าความรู้ไม่ใช่ความรู้ทางโลกอ่ะแต่มันเป็นความรู้จากข้างใน เป็นความรู้จากข้างในในตอนนี้แหละจะเป็นช่วงเวลาสำคัญอีกเรื่องนึงเป็นการปลุกจิตวิญญาณของคุณให้เชื่อมต่อกับตัวตนข้างในของคุณได้ชัดเจนมากขึ้น คุณเป็นหนึ่งบุคคลที่ ที่อาจจะเป็นสื่อกลางระหว่างเบื้องบนกับเมืองมนุษย์ ถ้าคนที่มีความเชื่อในเรื่องของเบื้องบนเนี่ยแม่หมอบอกเลยว่าคำว่าเบื้องบนของพวกคุณแตกต่างกันมากๆและบางคนน้อยคนที่จะมีคำว่าเบื้องบนที่เหมือนกันไม่ได้ผิด ไม่ผิดเลย ไม่ผิดที่คุณจะมีเบื้องบนของคุณแบบไหน แต่คุณจะ connect กับท่านได้ connect กับทีมของคุณได้ที่เขาไม่ใช่เป็นมนุษย์แต่เขาเป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่คอย support คุณในเมืองมนุษย์ เท่าที่เขาจะทำได้คุณจะติดต่อสื่อสารกับเขาได้ชัดเจนมากขึ้น และการติดต่อสื่อสารกับเขาได้ชัดเจนมากขึ้นคือคุณจะต้อง connect กับตัวตนข้างในของคุณก่อน คุณจะต้องชัดเจนกับตัวตนข้างในของคุณก่อนคุณจะต้องเข้าใจว่าอัตตา หรือว่าจิตวิญญาณภายในของคุณ เป็นแบบไหน เพราะจะต้องรู้ก่อนเพราะว่าบางทีเราก็ ความคิดปรุงแต่งนั่นคืออัตตาเราก็คิดไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ถามว่ามันมีส่วนความจริงไหมมันก็มีแต่มันจะมีอัตตาแอบแฝงอยู่ดังนั้นความเป็นจริงมันจะไม่ทั้งหมด แต่ตัวตนข้างในของคุณมันคือความเป็นจริงทั้งหมดถ้าคุณ connect กับตัวตนข้างในจริงๆของคุณได้ปุ๊บเนี่ยเหมือนเป็นเรดาร์เหมือนเป็นเสาสัญญาณที่คุณจะติดต่อกับเบื้องบนได้ชัดเจนมากขึ้นดังนั้นพยายาม connect กับตัวตนข้างในของเราของพวกคุณทุกๆคนเลย ให้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นจะได้ไม่หลง ในอัตตาประมาณนี้ มันก็เป็นการยากที่แม่หมอจะพูดภายในคลิปเดียวได้ในเรื่องของอัตตาแล้วก็ตัวตนข้างในแต่แม่หมอเชื่อว่าถ้าคุณฟังแม่หมอมาในหลายๆคลิปเลย คุณจะเข้าใจ ในสิ่งที่อัตตาหรือตัวตนข้างในเป็นแบบไหนนะคะตัวตนข้างใน จะให้ความสุขกับคุณเสมอจะให้ความเมตตากับคุณเสมอจะให้อภัยคุณเสมอทุกอย่างจะดีอะเหมือน แม่พระพ่อพระนั่นคือตัวตนข้างในของคุณ แต่อัตตาจะด้อยค่าตัวเองจะโกรธจะทำให้ตัวเองทุกข์ใจจะทำให้ตัวเองร้องไห้คืออัตตามันจะเป็นแบบนั้นมันจะเสียใจมันจะเย่อหยิ่งมันจะพยองมันจะเหนือกว่าคนอื่นมันจะพาคุณเหนือกว่าคนอื่น เก่งกว่าคนอื่นจะมองคนอื่นด้อยกว่าจะมองคนอื่นดีกว่าอะไรแบบเนี้ยนั่นคืออัตตานี่คือการพิจารณา ว่าคุณเชื่อตรงไหนนะคะ เพราะคุณน่าจะคอนเน็กได้ พอไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ของ สื่อกลางเป็นไพ่ของตัวแทนที่จะสื่อสารเพราะเราทุกคนเราไม่รู้ได้เลยว่ามาจากที่ไหนกันบางคนมาจากต่างที่ มาจากต่างที่ถึงแม้จะมาจากแหล่งพลังงานต้นกำเนิดเดียวกันแต่มีการท่องเที่ยวในวัฏสงสารนี้ในหลายภพภูมิก่อนที่จะมาอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้เราไม่รู้ภารกิจของเราก่อนที่เราลงมาอยู่บนโลกมนุษย์ใบนี้เรามีภารกิจอะไรเรามาจากที่ไหนเราเป็นใครมาอะไรอย่างเงี้ยแม่หมอจึงบอกเบื้องบนของคุณจึงแตกต่างกัน ใช่จริงๆครอบครัวคุณจะคอนเน็กกับครอบครัวของคุณได้ โอเค สิ่งที่ไพ่อยากจะเอามาบอก ไพ่อยากจะบอกว่าคุณจะ connect กับครอบครัวของคุณได้ คุณจะ connect กับเบื้องบนที่เป็นครอบครัวของคุณได้ ต้องสมดุล จะต้องสมดุลการ connect ได้เราไม่ต้องไป มันไม่ใช่ความวิเศษอะไรที่จะต้องไปประกาศว่าฉันคือผู้วิเศษ ไม่ใช่เลย เพราะทุกคนสามารถทำได้ คุณเก่ง คุณเก่ง คุณต้องภูมิใจตัวเองเท่านั้นแหละ คนอื่นเขาไม่ได้ภูมิใจด้วยเพราะเขาไม่ได้ connect ดังนั้นอย่าประกาศเรื่องนี้กับใครเพื่อให้ตัวเองมีแรงต้าน เพื่อให้ตัวเองต้องได้รับความ toxic ของคนอื่นที่เขาไม่ได้ผิดแต่เขาเข้าไม่ถึงตรงนี้คือ เรื่องนี้เป็นปัจจัตตังขอให้คุณภูมิใจในเรื่องของคุณ ในความเป็นตัวคุณและสร้างประโยชน์มีความเอื้ออาทรมีความเมตตามีความกรุณาต่อผู้อื่น เหมือนมารดาดูแลบุตร คุณได้รับการ support และดูแลเหมือนบุตรคนหนึ่งจากเบื้องบน ฉันใด คุณควรที่จะดูแลและ support มนุษย์คนอื่นเหมือนดังบุตรฉันนั้นเหมือนกัน เพราะเป็นความรักที่ มีความเมตตาสูงมากๆเราจะให้อภัยลูกเราได้เสมอ เราจะให้อภัยเขาได้เสมอแหละคนที่เป็นบุตรเรา ไม่ว่าเขาจะทำผิดพลาดขนาดไหนก็ตาม เรามีทางเลือกที่จะให้อภัยพวกเขาได้เสมอ ดังนั้นคนอื่นก็เหมือนกัน คุณอาจจะผ่านด่านตรงนี้ไปได้จากการที่พิจารณาแบบนี้ เพราะคุณจะมีความรักแบบไร้เงื่อนไขได้กับมนุษย์ทุกคนบนโลกมนุษย์ใบนี้ ถ้าคุณมีความรักแบบไร้เงื่อนไขได้เมื่อไหร่ความสุขจะเกิดขึ้นกับคุณจริงๆ ความสุขจริงๆ ที่ไม่มีใครเลย ที่จะมาทำให้ความสุขของคุณหายไปเพราะคุณรู้สึกไม่มีเงื่อนไขกับใครไม่มีใครมาทำร้ายใจคุณได้คุณให้อภัยเขาได้ นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่นี่คือ แม่หมอเรียกแม่หมอรู้สึกเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เป็นพลังงานความเมตตาที่ยิ่งใหญ่มากๆคุณมีความเมตตานั้น คุณมีอยู่ในใจของคุณต่อสู้กับอัตตาให้ได้อัตตาในวันนี้ไม่ได้โผล่ให้แม่หมอเห็นแต่แม่หมอสัมผัสได้ ไม่เยอะ เพียงแค่ต่อสู้กับ สิ่งนี้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นสดใสขึ้นกระจ่างชัดขึ้น ในชีวิตของคุณหลังจากนี้ต่อไปความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนี้คุณดีขึ้นแน่นอน ดีทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะคะแม่หมอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยขอบคุณมากค่ะ